เนี่ย
ฝันเออ
เออต้องเอาเข้ามาคำนวณไว้ด้วยเหมือนกันอืม
อื ม
ซึ่งทางเกาหลีเองเขาเข้าใจนะ
อ๋อ
ซึ่งเรามองว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาช่วยเหลืออะไรมั้งฮะ
เขาก็ช่วยในเรื่องของ
ลดไหมลดลดราคา material ไหม
เอ่อ ไม่ไม่ คือเขาก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆตอนนี้เกาหลีเองก็แย่นิดนึงตรงที่ว่าค่าเงินเขาก็
เอาใช่ของค่าค่าเงินของเราสูงขึ้น
อ่อนพอสมควรใช่ ใช่ค่าเงินเขาก็จะเสียหายตรงนั้นนิดนึง
เขาบอกเจ้ากันไปอย่างเงี้ย
แต่ไม่ไม่ไม่แต่เราก็คืออาจจะขอแบบในลักษณะว่ามีการซื้อซื้อแล้วแถม
อืม
บางส่วนเข้ามาเพื่อที่จะมา compensate ให้กับ
อ๋อก็คือเราก็คือไปไปเป็นเหมือนกับไปดีลอะกับทางเกาหลีเพื่อมาช่วยลูกค้าเราเหมือนกัน
ลูกค้าเราเป็นต้น ใช่ แต่ว่าในแต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าเราก็มีแผนที่จะขยายอีกหลายสาขา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังดูถึงเรื่องเพราะ location เราเราเรา conclude คือเราสรุปไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอตัว community mall หรือตัวห้างเองให้เสร็จก่อน
อืม
เพราะอย่างเซ็นทรัลลาดพร้าวเราก็มีแผนที่จะไป แต่ว่ามันก็มีการ
อ่า renovate อยู่ตอนเนี้ย
renovate คือตอนนี้เซ็นทรัลลาดพร้าวเขายังไม่ปิดถูกไหมคะ
ยังไม่ปิดใช่
ก็ยังเพราะฉะนั้นแผนหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังต้อง
ก็เลยต้องสลับหยุดหยุดกันไปหมดก่อนอืม
ต้องค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ ก็มีอีกหลาย ๆ อันที่กำลังจะเกิด ไม่ว่าจะเป็นตรงสาทร
อืม
อะไรก็ตามก็จะมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อย
อืม แล้วปีหน้าตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ๆ ปีหน้าเราตั้งว่าเราอาจจะค่อยๆเปิดนะคะ อาจจะอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ สาขา
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมก็เยอะเหมือนกันเยอะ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 เพราะเดี๋ยวเราก็ทำได้แล้วอีกห้าสาขาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยก็ทำได้แล้วเพราะว่าเรามีรอที่จะเปิดอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่า community mall มันยังไม่มันยังไม่คือมันยังไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อคือเตรียมพร้อม อืมอืมอืม
ห้างหรืออะไรที่เราดีลไว้ที่เราไปเซ็นสัญญาไว้เนี่ยยังยังไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองเออใช่ใช่
ยังไม่เสร็จประมาณนั้นเขาต้องรอตกแต่งคือมันมีมีผลกระทบกันมาต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ใช่มันทำให้ delay ฮะอืม
แล้ว แล้ว ยอดรายได้ที่ตั้งไว้สำหรับเนี่ยปีเนี้ย
อืม
มันตามเป้าไหมหรือว่า
achieve หรือยัง ต้องบอกเลยว่าปีนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ตามเป้านะ
อืม
เพราะว่า ช่วงกลางปีเนี่ยเป็นช่วงวิกฤตจริงๆอะ ทำให้บริษัทก็เสียหายพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็คือเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะว่าเพราะว่าเราทำธุรกิจอย่างที่บอกมันเป็น
อืม คงไม่มีใครคิดใช่
เอส เอ็ม อี
ครับ
มันไม่ได้เป็นแบบโอ้ใหญ่โตขนาดนั้น
น่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินในการสำรองทุนหมุนเวียนเราก็ต้องอยู่ในจังหวะหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การถูกปิดสาขา หก สาขา
อืม
ช่วง สอง เดือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถูกไหมคะ แล้วเราเองก็ยังสงสารตัวแฟรนไชส์ซีด้วย แต่เราก็พยายามประคับประคองเพื่อที่ให้มันดีขึ้น
ช่วยเหลือเขายังไงบ้างคะเนี่ย
คือหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องดูว่ามี government aid
อืม
อะไรที่แบบมันมัน
คือทางรัฐทางรัฐอาจจะช่วยเข้ามาตรงไหน
มัน รัฐความช่วยเหลือของรัฐของรัฐเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราเองก็คงจะต้องเป็นคนช่วย เพราะว่าเราเองก็ต้องเข้าไปฟังกับทางรัฐด้วย แล้วก็ทางเอ่อทางห้างเองทางศูนย์เอง
อืม อืม
เพราะเราเองต้องเป็นตัวกลางที่จะประสานกับเขาด้วย
ครับ
ว่ามีอะไรไม่ว่าจะเป็น
อืม
government aid หรือว่าทางห้างเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเราเองก็อาจจะมีการลดในส่วนของ
อืม
royalty free ไปบ้าง
อืม
ให้เขาอะไรเงี้ย แต่เราเองก็ต้องอยู่ได้ด้วยเหมือนกันอืมนะคะ
อ่าถูกว่าก็คือต่างคนต่างคือคือถ้าถ้าเขาเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
ใช่ก็ต้องช่วยกันอืมใช่ก็ต้องช่วยช่วยกันอืม
อืมคราวนี้มอง อีกสิบปีข้างหน้า
อืม
มองไว้ยังไงบ้าง
เออสำหรับตัวเราเอง
สำหรับตัว Red Mango
สำหรับตัวเราเองก็คือก็มองอย่างนี้นะคะว่า ธุรกิจอาหารธุรกิจเครื่องดื่มยังไงมันก็เป็นอะไรที่คนต้องทานต้องดื่มอ่ะ
อืม
คือก็มองว่ายังไงมันก็ยังไปได้
อืม
นะคะทีนี้แต่เพียงแต่ว่าคนจะแบบเทรนด์ของคนจะเปลี่ยนเป็นในรูปแบบไหนเราก็ต้อง
ต้องปรับให้ทันนะ
อาศัย ใช่ต้องปรับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าอย่างตัวไอศครีมเนี่ยไม่แน่อีกหน่อยคนอาจจะเบื่อก็ได้แต่ถ้าเบื่อเราจะต้องเอาอะไรเข้ามาช่วยช่วยเสริมเพื่อที่จะให้มันแบบ
อ๋อ
ไปไปตามกระแสหรือไปตามความนิยมของคนณภาวะนั้นๆ
อืม อืม
ที่สำคัญคือเราก็ดูจากทางเกาหลีด้วยเหมือนกันว่า
อืม
เอ๊ะทางบริษัทแม่ที่เกาหลีเนี่ย ตอนนี้เขามีการพัฒนา Product อะไรใหม่ๆมาบ้างเพราะจริงๆต้องบอกเลยว่า
อืม มีแม้ตอนนี้เท่าที่ดู
เขาก็มีคือเขาจะมีแบบพวกเอ่อ drinking yogurt อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำเอ่อลืมพูดไปคือเขาจะมีเป็นรูปแบบของนม
อืมอืม
นมโยเกิร์ตในหลายๆกลิ่นแต่เราทำเป็นกลิ่น
เออ อ๋อเหรอ
original กับกลิ่นสตรอเบอรี่
แล้วตอนนี้ที่ร้านมีแล้วเหรอฮะ
มีค่ะมีแต่ว่าขายเป็นบางร้านที่มี sitting นะอย่างที่บอก
อ๋อคือคือเน้นเฉพาะร้านที่เป็น sitting อย่างเดียว
ใช่ใช่สามารถที่จะ
เออต้องไป
take away ได้
แสดงว่าหายไปนานเนี่ยผมไม่ได้
drinking yogurt เนี่ยจะเป็นแบบก็คือจะเป็นในรูปแบบของการดื่ม
เออ
นะคะซึ่งแต่บางคนต้อง
ก็คือจะเหมือนเหมือนเหมือนนมปกติอะไรเหมือนนมเปรี้ยวอย่างเงี้ยป่ะ
เอ่อคือนมเปรี้ยวมันจะเป็นนมเป็นน้ำนมใช่ไหมคะแต่อันนี้มันจะเป็นโยเกิร์ตที่เหลวเหลวเป็นในลักษณะเป็น
อือฮึ คือคือหมายถึงว่า
drinking ได้
อ่าคือคือเหลวเหมือนเหมือนน้ำคือรสมันเหมือนไม่เหมือนเหรอ
อืม ไม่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 ใช่เหลวเป็นเหมือนน้ำนมนะคะเป็นเหลวแบบข้นๆน่ะ
อ๋อก็คือมันความหนาแน่นของมันจะเยอะกว่า
เออใช่ความหนาแน่นมันจะเยอะกว่าใช่แต่เราทำไซส์ให้มันเล็กลงไม่เหมือนที่ของเกาหลีเกาหลีจะทำไซส์ใหญ่มาก
แล้วก็ดื่ม จริงๆก็ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับกาแฟปั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้นละค่ะคือ texture ใกล้ๆกัน
อ่า
แต่เราไม่ใช้เราจะไม่ใช้น้ำแข็งเป็นส่วนผสมนะ
อ่ามันเป็นโยเกิร์ต
เราใช้ความเย็นเพราะมันเป็นโยเกิร์ตไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็งเลยเพราะว่าถ้าใส่น้ำแข็งเข้าไปเนี่ยถ้าน้ำมันเป็นละลายพร้อมกับโยเกิร์ตเนี่ย
มันจะรสชาติจะเปลี่ยน
รสชาติโยเกิร์ตจะเปลี่ยนทันทีแล้วก็ตัวตัว texture ของมันจะเปลี่ยนทันทีอืม
อืม แล้วจริงๆแล้วในจุดหมายจริงๆอ่ะในส่วนตัวนะไม่ใช่ Red Mango ละ
อืม
ของคุณฐิตินันท์เองอ่ะคุณมองไว้ว่าเนี่ยจะเป็นธุรกิจ
ค่ะ
อันหนึ่งแล้วคุณจะมีอันอื่นที่คุณสนใจอีกไหมเนี่ย
ก็อย่างที่ที่ก็เรียนคุณเอกวัฒน์ได้ทราบนะคะว่าเดิมทีเราเติบโตมาจากสายกฎหมายเราเองก็ยังทำทำในในส่วนของ
ครับ
consult อยู่
อืม
ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ครับ
ที่เราแชร์แล้วเราก็มี partner ที่ค่อนข้างดี
อืม
คือเป็นคนเกาหลีเนี่ยที่เขาก็เขาก็คือคือถ้าไม่มีเขาเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเพราะว่าอย่างอย่าง Product ของเกาหลีเองเนี่ยทุกอย่างเขาเป็นแบบเป็นในลักษณะของ nationalism จริงๆอ่ะ เราก็ต้องอาศัยเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือถือว่าเราก็เราก็ต้องพึ่ง partner ด้วยเหมือนกันในการที่จะเข้ามาทำธุรกิจเราคนเดียวทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ถามว่าธุรกิจอื่นๆที่เรามีที่เราคิดไว้มีไหมมี
อืม อืมฮึ
แล้วปัจจุบันนี้เราก็ยังมีธุรกิจที่เราทำเป็น ongoing อยู่เหมือนกัน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ real estate ซึ่งก็เกิดความความชอบของเราเองเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วใช่ค่ะใช่
ความชอบส่วนตัว working woman เหลือเกิน
ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้น
วัน วันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จยังครับเนี่ย
ยังหรอก
อืม
คือก็ก็มองว่าคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราใครตอบไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็กำลังจะมีครอบครัวกำลังจะมีน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าประสบความสำเร็จตอนนี้ก็ยังไม่ใช่
อืม อ่าฮะ คือกำลังจะบอกนะที่ออกทีวีแล้วดูใช่ไหมฮะ
อืม อ้วน
ดูดูดูอวบๆนิดนึงเนี่ยนะฮะเพราะมีน้องอยู่นะครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของต้องบอกว่ามันไม่ใช่อยู่แค่เรื่องของธุรกิจนะ
ครับผม
มันเป็นหลายๆเรื่องว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามีลูกลูกออกมาแล้วเราจะเลี้ยงลูกได้ดีไหมแล้วลูกจะเติบโตแล้วก็สามารถ
อืม
จะเลี้ยงตัวเองได้ไหมในอนาคตไอ้นั่นเป็นสิ่งที่ที่ตอบไม่ได้แต่ถามว่า
อืม
พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตไหมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างพอใจ
อืม อืมฮึ
อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอย่างนั้นจะดีกว่า
มีมีคติ คติพจน์ประจำใจหรือความในการทำงานนี่มีวิธีคิดยังไงมั่ง
โอ้โหต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ very neutral มากเลยนะคือไม่ได้มีคติพจน์ที่มันเป็นอะไรที่สวยหรูแรงกล้าขนาดนั้นแต่ก็เคยแต่คิดมันง่ายๆเลยอ่ะง่ายๆคือ
เอาแบบ เอาง่ายๆอ่ะที่ที่เป็นตัวของตัวเองละ
ง่ายๆที่ทุกคนก็ต้องรู้เลยก็คือว่าเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเราเองและผู้ร่วมงานและที่สำคัญคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดคำว่าซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองและผู้ร่วมงานคือเราต้องจริงใจต่อสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรามีอยู่
อือฮึ ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่จริงใจต่อสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
ยังไงก็ตามมันทำให้เรามองโลกอื่นเนี่ยในแง่ไม่ดีไปเลยถ้าเราไม่ซื่อสัตย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่มองอะไรหลายๆอย่างบนความสวยงาม เพราะว่าเชื่อว่าไอ้สิ่งที่สวยงามเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างประโยชน์หรือกลับมาให้เรา
ก็คือ มองในแง่บวก
อืมมองในแง่บวกใช่แต่ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นลบหรือว่ามีผลกระทบต่อชีวิตหรือต่อต่อการทำงานของเราเนี่ยให้เราให้อภัยซะ
อืม อืม
แล้วก็ให้ถือว่าเป็น
ให้อภัยนี่คืออ่ะไม่ไปคิดถึงมันหรือยังไงหรือว่าปล่อยเข้าไป
ใช่เพราะว่า คือคือเราอาจจะเลี่ยงไงคะปล่อยก็คืออาจจะมีในลักษณะที่ว่าถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเราอาจจะมีการกล่าวโทษนิดหน่อยแต่ว่าเราก็จะบอกว่าเราต้องให้อภัยเขา
อืม อืม
คือต้องให้โอกาสเขาในการทำงานต่อไปเท่านั้นเองเพราะเราก็คิดว่าคนเราก็ต้องมีโอกาสพลาดได้
ครับ อืม
แต่อย่างสำหรับตัวก็เองคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อืมฮึ
แล้วก็ซื่อสัตย์ใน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 หน้าที่การงานของตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม อืมอืมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอกลับเข้ามา
อืม อืม
เรื่อง Red Mango อีกนิดนึงแล้วกันคืออย่างในส่วนตอนเนี้ยคือ
ค่ะ
Red Mango คือเป็นเรียกว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่เรานำเข้ามาอย่างเนี้ย
ใช่
มันจะเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะทำให้ความรู้สึกว่ามองว่า Red Mango มันจะมีเหมือนกับเป็นรสชาติอะไรที่มันเป็นของ
ไทย
ไทยๆเป็นเอกลักษณ์
อืมก็อย่างที่บอกไงอย่างที่บอกไงคะว่า เราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนสูตรตัวไอศครีมได้แน่นอน
อืมอันนั้นเข้าใจฮะ
ถูกไหมคะยกเว้นว่าเราเพิ่ม
อืม
กลิ่นหรือ flavor แต่สิ่งที่มันจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของไทยได้ก็อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปเลย
อืม
คือตัวท็อปปิ้งกล้วยตาก
อ๋อ
มาเอ่อกล้วยตากแล้วก็มาวุ้นมะพร้าว
อืม
แล้วก็ตัวเมล็ดทานตะวันเมล็ดธัญพืชต่างๆนานาพวกนี้คือมันเป็นเอกลักษณ์ของการบ่งบอกความเป็นไทยอยู่แล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
คนเกาหลีมาทาน Red Mango เมืองไทยเขาก็จะไม่เคยทานไอตัวกล้วยตากหรอก
แต่อันนี้ก็จะมีเฉพาะเป็นบางสาขาใช่ไหมเฉพาะสาขาที่มีที่มีที่นั่งอ่ะถูกไหมหรือว่าหรือว่าตอนนี้ไปทุกอันจะบังคับไหม
อืม ก็ มันคือจริงๆแล้ว มันก็คือคือไม่ไม่ได้บังคับว่าเขาอยากจะขายหรือไม่ขายแต่ถ้าเขาอยากจะขายก็ได้ไม่มีปัญหาอย่างบางสาขาทำวุ้นเองอ่ะวุ้นกะทิวุ้นเออขอโทษค่ะวุ้นใบเตยอย่างเงี้ยวุ้นใบเตย
อืม อืม บุญอ๋ออ่าอันนั้นดีนะคุณเตยฟังแล้วชอบ
เออหรือหรือหรือวุ้นกลิ่นสละอย่างเงี้ยเขาก็ทำซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบถือว่าอย่างใบเตยก็เป็นเป็นเอ่อ
ครับ
เป็นพืชผักของไทยๆใช่ไหมคะ
อ่าใช่
กลิ่นมันกลิ่นใบเตยอันนี้มันคือความเป็นเอกลักษณ์ของไทยด้วยมันหอมเพราะเนี่ยถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเอา
มันหอม อืม
adapt ความเป็นไทยคือพัฒนาเอาความเป็นไทยเนี่ยเข้ามาใส่ได้อยู่แล้ว
ใช่
ปรับปรุงให้มันเป็นความเป็นไทยได้อยู่แล้วแต่ว่าสูตรของตัวไอศครีมมันปรับไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ครับผม อืมอืมโอเค
อืม
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณฐิตินันท์มากเลยนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมรายการแล้วก็มาร่วมเล่าประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจและก็บอกเคล็ดลับในการที่ทำให้ธุรกิจนี้ประสบผลสำเร็จได้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับผม
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ทางรายการก็ได้สัมภาษณ์อีก working woman หรือสาวเก่งอีกท่านหนึ่งนะครับของเอ่อคนไทยเราที่เป็นคนไทยเราแท้ๆเลยนี่นะครับผมวันนี้ก็ถึงเวลาที่ทางรายการคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ตอนหน้าครับสวัสดีครับ